สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มาพอกันอีกคือเก่าจ้ากับช่องพ่อใหญ่ตุยลุยอีสานคือเก่าจ้า
คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้มาหาข้าวหาน้ำมากินกับพ่อใหญ่ตุยลุยอีสานคือเก่าเด้อพี่น้องสำหรับเช้านี้พ่อใหญ่ตุยได้หยังเนี่ยเอาเว้าสู่พี่น้องเบิ่งดู
ต้มยำซุปเปอร์ขาไก่
อืม
แซ่บๆแล้วก็แจ่วแจ่วหยังนี่
อืม มีแก้วมีแก้วแก้วเปรี้ยวแล้วก็ปลาร้าสับ
ปลาร้า ปลาร้าบองแจ่วบองจ้ะ
ปลาร้าบอง อ่ามาแซ่บๆน้ำกันพี่น้องผักขาดขาดบ่ได้คือเก่าล่ะเพราะว่าพ่อใหญ่ตุยกินข้าวแต่ละเที่ยนี่ต้องมีผักนี่พี่น้องมีผักมีแก้วนะมันจังสิแล้วพี่น้องถ้าหากินแต่ส่วนต้มซุปเปอร์ก็คันบ่มีผักบ่มีแก้วก็บ่แล้วเนาะมาพี่น้องบ่หลายอย่างห้างลงมือกันเลยแซ่บๆกันพี่น้องเอ๋ย
ข้าวเหนียวเต็มกล่อง
ข้าวเหนียวร้อนๆเนาะอ่ะ
กินเลย
หยิบข้าวหยิบน้ำให้เจ้าที่เจ้าทางเพิ่นเรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
สดน้ำมันก่อน
เอามันจักบ่ยากบ่ซ่า
อืม
อืมอันดับแรกนี่กันอีสานโดยตรงนี่จำเกี่ยวก้อนนี้พี่น้องอือหือกฐินอ่อนๆหรือว่าผักเกษตรบ้านเฮานั่นเอ
อืมปลาแดกปลาแดกวาง
ง อืม
นี่ว่าผักอันนี้ผักกระโดดน้ำ
อืมพี่น้องพี่น้องรู้ว่าว่าหยังพอเนี่ยตุยปลูกไว้ได้กินเอาดิพี่น้องเอ้ย
ตัวเนี้ย
ทั่วเฮียพี่น้องได้กินแล้วนี่ชุดแรกแหกมัน
อืม
มีอยู่สามต้นพี่น้องเดี๋ยวนี้หน่วยกำลังลวกเลยตัวเฮียตัวเฮียกินกับหยังเดียคุยปลาแดกบองหรือว่าปลาร้าสับอืมครับกินอย่างกินหยังก็ได้เป็นไงอืมสูน้ำนี่มัน
อืมนั่นแม่นนี่มันก็ต้องแหนอืม
เมนูแหนเมนูแหนเด้อพี่น้องแซ่บๆพอเนี่ยตุ๋ยต้มเปื่อยๆเด้อซุปเปอร์ขาไก่พี่น้อง
สดน้ำ
อืม
มาทานเป็นแต่ว่าก็กินได้
อืม
ลมเปล่าหิวข้าวแห้งบ่แห้งอ่ะ
อืม
เลย
อืมอืมธรรมดานะพี่น้องมันก็มีกระดูกอืมอืม
อืมอันนี้อันนั้นเบิด
ต้นน้ำไหมพี่น้องเอ๋ย ใส่ข่าใส่ตะไคร้บ้านเฮาธรรมดาพี่น้องมันต้มซุปเปอร์ขาไก่
อันนี้
แซ่บ
ปลาแดก แจ่วบองพ่อใหญ่ตุ๋ยลุยอีสาน
แก้วแก้วบองนะพี่น้องแก้วบองพ่อสูตรสูตรพ่อใหญ่ตุ๋ยลุยอีสานพ่อใหญ่ตุ๋ยเอาไปขายตลาดทุกมื้อทุกมื้อลูกค้า
แซ่บ
ติด พี่น้อง ผักกระโดนนั่นเองพี่น้องผักกระโดนน้ำพี่น้องผักกระโดนนี่คือ ผักกระโดนเขาเขาจะมีสองสองอย่างสองชนิดสองสายพันธุ์พี่น้องผักกระโดนมีกระโดนน้ำแล้วก็กระโดนบนบกพี่น้องอันนี้คือกระโดนน้ำเขาสิบ่ฝาดแห้ง กระโดนบนบก อยู่อยู่น้ำหัวไห่ปลายหน้าเฮา มากมายเลยพี่น้อง ผักกระโดนบกเฮา
เปล่าแหน
อือหือ
แบบ แหนเบิด
อืม ที่ขาดไม่ได้ ผักพายผักประจำช่องเนาะ อืม รดน้ำ แห้ง อือหือ จ้าเพื่อนพี่น้อง เอาไปเฮ็ดน้ำยาของจีน เกี่ยงค่อนร้อน ถ้าแม่นลงสีมันแยกแกบแยกน้ำเลยพี่น้องเลยคล้ายกระดูก จิ้มน้ำจิ้ม แจ่ว อืม กระดูกส่วนใดเขายำได้เขาอื่นเลย กระดูกส่วนไหนยำไม่ได้เขาจังไข่ ส่วนน้ำมีแห้งมีแห้งพี่น้อง เป็นไง
ขยับก็คือ
อืม อยู่ของงาม
เหียนอย่างเดียว อืม งาม
คุยไปแดกบอง เขือเทศ อืม
กำลังเริ่มเป็นหน่วยค่ะ มาทันหลาย
วันพุธพี่น้องอันพ่อใหญ่ตุ้ยหยุดถูกวันพุธเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องกินข้าวกับหยังเช้านี่พี่น้อง มาหาของหาน้ำมากินพร้อมพ่อใหญ่ตุ้ยเลย กับซุปเปอร์ขาไก่แซ่บแซ่บ จำแก้ว สาน้ำ มื้อนี้เป็นเป็นเมนูแหนพี่น้อง
เหียนอย่างเดียว
แหน
น้ำต้มยำ
อืม
ข้นๆเนาะแซ่บ ต้มยำน้ำข้น
อืม พี่น้องข่า อืมข่า ข่าเหลือง กินได้ อืม อืม สถานที่ถ่ายทำพี่น้อง
แห้งไรก็บ่ได้กินข้าว
ข้างหลัง มื้อนี้มาถ่ายทำอยู่ใต้ห้างบักทั่วเก่า อันนี้เป็นลูกของ ของผักไผ่หรือว่าผักคันจองคุยแก้วดิเอิ้นคุยปลาเดียบอง หรือว่าปลาร้าสับ อืม พี่น้องสนใจปลาร้าสับ ของพ่อใหญ่ตุยลุยลุยอีสานมีขายเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องสนใจลองเบิ่งแล้วก็สั่งมาก็ได้เด้อพี่น้องครับผมทักแท็กเข้ามาหาพ่อพ่อใหญ่ตุยลุยอีสานก็ได้เด้อพี่น้อง สิบ่ว่าทางช่อง YouTube หรือว่า Facebook สองช่องทางพี่น้อง อื้อหือ บ่แพงบ่แพง
ปลาหวานผักบุ้ง ผักบุ้งนำ
อืม ขนาดกินต้มนี่ ขาดบ่ได้คือผัก แหมบัดนี้แหมแหม ขาใหญ่ๆอวบๆ อืม อืม แห้งแหนแห้งมันไปหนา
แหนว่าจะกินข้าวแหน พ่อจะแหน
มา แห้งแหนแห้งแซ่บ อืม ถึง
นกก็บ่ฮ้องมัน
ตัวเนี้ยพี่น้อง อืมยังอ่ะ
เสียงจัง
เครื่องบินแล่นผ่าน อืม เห็น เห็นต่อเห็นต่อ ประทานอภัยเด้อพี่น้องกันเพราะว่าเมนูนี้คือเมนูเหียน แล้วก็ ไข่ ไข่กลาง กินครับ อืม
แซ่บบ่
สะใจ
เหี่ยจนสิเบิด
มีแห้งวือปาบเลย พี่น้องเป็นนั่นบรรยากาศบดๆจังไดดอก คือคล้ายๆฝนสิตกนี่ แต่แต่มื้อวานมีพี่น้องมื้อวานนี่ปล่อยๆเลยบรรยากาศ บรรยากาศปล่อยๆ แฮม ตำแก้วก่อน อืม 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 อิ่มแล้วบ่ อิ่มไป ตัวน้ำก่อน
กินเนาะ แหนนะ
กิน กินบ่หมดดอกพี่น้องมันหลายโพด แหน วัฒนาแหน อืม
แซ่บ
โอเค
เก็บเก็บก่อนยังแหนต่อ
พอแล้วเด้อพี่น้องซับนี่แหละเดี๋ยวอันพ่อใหญ่ตุ๋ยกินน้ำแป๊บเดียว
อุ้ยเปิดแตะน้ำบ่ได้หั่นแหละ <laughs> บ่ได้กินดอกน้ำเอ้า
อิหยัง
เปิดบ่ได้
โอ้ ปิดกล้องเขาเนี่ยน่ะนะ เอา
ลาพี่ลาน้องซะ
กินน้ำกินท่าก่อน หากระดาษมาก่อนพี่น้องเอ้ยแซ่บแซ่บแซ่บเช้านี้ก็จะเลื่อนอาหารคือเก่าล่ะพี่น้อง กินข้าว ได้นอนหลับเฮาก็อยู่ได้แล้วเนาะวันๆเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปคลิปนี้เด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ก็สิมีประมาณนี้เด้อพี่น้องฝากจักหน่อยพี่น้องฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามพ่อใหญ่ตุ๋ยลุยอีสานเนี่ยเด้อพี่น้องเด้ออ่าสำหรับคลิปคลิปนี้ก็ พ่อใหญ่ตุ๋ยก็ ให้ชื่อว่าต้มซุปเปอร์ขาไก่พี่น้องเอาไว้คลิปหน้ามีหยังมานำเสนออ่าพ่อแม่พี่น้องก็สิหามานำเสนอพ่อแม่พี่น้องคือเก่า คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้องสำหรับคลิปคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีพี่น้องครับผม